ตอนนี้เราจะมาบรรยายเกี่ยวกับม้าเทียมโคน ขุนพลหรือว่าม้าเทียมโคนผูกโคนนะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะผมอาจจะสรุปคร่าวๆว่า ลักษณะโครงสร้างตรงนี้ ข้างดำเนี่ย อาจจะเต็มที่ก็แค่เสมอนะผมคิดว่า แต่ผมอาจจะไม่เดินให้สูงสุดไปก็ได้ ไม่ว่า ขาวจะมาดำจะมาลักษณะนี้หรือจะระเบิดเบี้ย ก็ไม่มีความหมายเพราะว่า คลองเรือของด้านนี้และตำแหน่งโคนที่มันวิ่งเข้ามาด้านนี้มันเป็นเป้า และตำแหน่งที่ข้างขาวเนี่ยจะสามารถเทเข้าไปที่ขุนได้ตลอดเวลาเพราะตำแหน่งของโคนตรงนี้มันเซออกมาด้านนี้ การใช้งานตัวหรือประสิทธิภาพการทำงานก็ลดน้อยลง เบี้ยมาที่ พอจอชิง5เบี้ยคูณ จอชิง5ม้าคูณจอชิง5นะครับ